ประชาชนและนักท่องเที่ยวในจังหวัดลำปางร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งหมื่น รูปค่ะ พุทธศาสนิกชนในจังหวัดลำปางร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร หนึ่งหมื่น รูป ที่ถนนดวงรัตน์ตั้งแต่สี่แยกโรงแรมลำปางเวียงทองถึงสี่แยกเพ็ญทรัพย์ตำบลสวนดอก อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ซึ่งเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งในโครงการตักบาตรพระ สอง ล้านรูป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกวัดทั่วไทย เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และยังเป็นการสืบสานอนุรักษ์ประเพณี การทำบุญตักบาตรตลอดจนเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษ และญาติมิตรผู้ล่วงลับตามคติความเชื่อของชาวพุทธ ทั้งนี้ข้าวสารอาหารแห้งที่พระภิกษุสงฆ์สามเณรออกรับบิณฑบาตและเงินกองทุนผ้าป่าที่พุทธศาสนิกชนร่วมบริจาคถวายในครั้งนี้ ส่วนหนึ่งจะนำไปสมทบเป็นทานน้ำใจ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในจังหวัดต่างๆ และนำถวายช่วยเหลือแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรที่จำพรรษาอยู่ใน สามร้อยยี่สิบสาม วัด เขตพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้